มันเป็นแก้วที่หลอกลวงนะทุกคน แก้วใบนี้เป็นแก้วที่สัมผัสแล้วจะรู้สึกว่ามันอุ่นๆ แต่จริงๆแล้วมันร้อนมาก อืม รู้ว่าร้อนก็ยังจิบเข้าไป ลวกลิ้นอีก <laughs> โอ้จริงนะเนี่ย เราเรารู้นะว่ามันร้อนอ่ะ แล้วเราก็ลืม เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ เพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่อะว่าแก้วเนี่ยมันหลอกเราว่ามันอุ่น แต่จริงๆคือมันร้อนจัด แล้วก็อะไรก็ลืม ลืมเป่า ชาร้อนๆ อืม สุดยอดมาก แล้วแล้วแล้วอันนี้คือน้ำร้อนด้วยเปล่าเนี่ย
น้ำอุ่นมั้ง
อ๋อ <laughs> ต้องถาม ต้องถามแม่พอใจนะ
อุ่นแล้วอุ่นแล้ว อุ่นแล้วอุ่นแล้ว
อืมอืมอันนี้ไม่ร้อน อันนี้ไม่ร้อน แต่แก้วนี้ร้อนมากนะ <laughs> ชื่นใจ คิดถึงอะไรรู้ไหม ปาท่องโก๋ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลานะ ตอนนี้มันจะเที่ยงอยู่แล้วทุกคน ฝนตกอากาศเย็นๆ
เที่ยงครึ่ง
ฮะ เที่ยงครึ่งแล้วค่ะ อ๋อ เวลาน้ำชานะคะ เที่ยงครึ่งค่ะ